เงินเข้าเนาะ
ครับ
โอเคครับคุณอาขอบคุณมากครับอาขอบคุณครับ
รบกวนเวลา
ไม่เป็นไรยินดีมากครับอา
ดีแล้วที่ช่วย
ยินดีมากๆครับ ก็นี่ก็รอซะเย็นเลยนะเอาจนเย็นเลยนะ
เย็น
ก็ดูประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะ
เอากาแฟไหม
ไม่เป็นไรวันนี้สองแก้วแล้วครับ อืม
ลุยเลยเดี๋ยวเปิดให้เลย
เดี๋ยวค่อยๆดูทีละตู้นะ
เอาเลย
ไล่ดูที่อันไหนมันพอได้บ้าง
พอได้มากก็เอา ไม่มีปัญหา เนี่ย เมื่อสมัยก่อนเก็บใส่อย่างเงี้ย
อืม โอ้มีไม่แท้ด้วยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไล่ดูมันผสมผสมกันหน่อย นี่เก็บแบบบ้านๆจริงนะเนี่ย นะคุณอา
ไม่ได้เช่าหาอะไรไงฮะคือผมก็เก็บเก็บเขาให้มาก็เก็บเก็บเก็บ
นะ อืม
อย่างคุณอ่านมาเงี้ยมันหยิบรู้เลยใช่ป่ะ
ครับ ก็รู้
ไอ้ผมส่องแทบตายก็ไม่รู้มันคืออะไรวะเนี่ย
<laughs> นั่งเมาเลยใช่ไหม
เออเมา พักเดียวก็หนีแล้ว
<laughs>
เพราะเราไม่เป็นไงนะ
ถูกต้องครับงมทั้งวันทั้งคืนนะ
มันงงอ่ะมันก็ยังไงกันวะ
เออเข้าใจเข้าใจ
แล้วอย่างดูอย่างอย่างเหรียญหลวงปู่ทวดที่บอกว่าบวมอ่ะผมจะรู้ไหมมันบวม
อืมอืมถูกต้องถูกต้อง นั่นแหละเดี๋ยวผมคัดแยกออกมาให้อันไหนที่มันเล่นกัน
เออ เพราะผมไม่รู้เรื่องหรอก
เนี่ยแท้หมดทุกองค์แต่ยังไม่เล่น หรือว่าก็ไม่รู้
อืมเคยเห็นแป๊บๆเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าแท้เปล่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงปุถิมแต่ไม่แท้
อ๋อ ไม่แท้ไงเออ
หน้าไม่เหมือนหน้าไม่เหมือน
เหมือนเนี่ยเออ
นี่ถ้าถ้าแท้หลายหลายหมื่นสวยๆเป็นแสน
โอ้
แต่นี่ไม่ได้หน้าไม่เหมือน
อืมอืม
แน่ แยกไว้ย่อย
น่าจะเป็นใหม่ๆนะ
ๆอืมเป็นใหม่ๆอ่ะ แทบแทบไม่นั่นเลย พ่อคูณอ่ะก็เยอะนะ แต่ยังไม่เจอพ่อคูณที่
เออ ที่แบบ
ที่เล่นบ้างเลย เยอะนะผมเจอพ่อคูณนั่งยองอาหลายเหรียญแล้วนะ เนี่ยพ่อคูณนั่งยองทั้งนั้นเลยเนี่ย หน้าพระแท้ อย่างเงี้ยเขาเรียกหน้าพระแท้ หน้าพระแท้แต่ว่าจะเล่นไม่เล่น มาดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่หน้าพระแบบ ไม่ใช่พระสนาม ไม่ใช่พระแบบ พระฝีมืออ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น หมดแล้วมั้ง
ไม่ได้หยิบหรอก
ลืม
มันมีพยานอยู่เซ็ตหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
ครับบ้านสุดท้ายนี้ก็จบไปอีกแสนกว่าบาทนะครับ ก็เป็นหน้าพระโอเคครับ หน้าพระใช้ได้ เป็นหน้าพระบ้านๆดี แต่ก็ใช้เวลานานนะ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงกว่าๆก็ที่ไม่ได้เอาไปก็เยอะนะ เอาไปแค่บางส่วน เดี๋ยวรอเขาไปเอาเลขที่บัญชีก่อน พอดีเงินสดหมดเลยวันนี้ โอเคครับคุณอาโอนไปแล้วครับ อาลองเช็คยอดดูนะครับ เงินเข้าเนาะโอเคครับคุณอาขอบคุณมากครับอาขอบคุณครับ
รบกวนเวลา
ไม่เป็นไรยินดีมากครับอา
ดีแล้วที่ช่วย
ยินดีมากๆครับ ก็นี่ก็รอซะเย็นเลยนะเอาจนเย็นเลยนะ
เย็น
ก็ดูประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะ